สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะตัวปางเองเนี่ยจะมาทำเป็นรอดหรือเทานั่นเองนะคะเนาะก็เรียกง่ายว่าเป็นการลองผลิตภัณฑ์นั่นเองเนาะจะบอกว่าแกะเล่นแกะลองก็ไม่ได้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยคือใช้มาค่อนข้างที่จะสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใช้จนแบบแพ็กเกจเยินแล้วทุกคนค่ะแต่คิดได้เฮ้ยเรายังไม่ได้ทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะได้มากยิ่งขึ้นเนาะโอเค วันนี้นะคะก็ลงเป็นงานผิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เขียนคิ้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันบ้าง แป้งฝุ่นวันนี้นะคะ ตัวไปเลือกที่จะมานะคะรอดหรือเทาคือตัวนี้เลยทุกคนค่ะเป็นของนะคะ Sasi นั่นเองนะคะเนาะก็สำหรับตัวนี้เขาบอกว่าเซตผิวเป๊ะนะคะเบลอร์รูขุมขนเนียนกริบเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะในหมวดของเรื่องสีด้วยเนาะว่าจะใช้กับผิวเราเนี่ยรอดหรือไม่รอดแล้วก็ในหมวดของรูขุมขนเนี่ยเบลอได้จริงหรือไม่นะคะเขาก็มาในรูปแบบกระปุกที่เป็นแบบนี้มีขายในเซเว่นทุกคนแต่แอบไม่แน่ใจในเรื่องราคาเพราะว่าใช้มานานจนกระปุกเยินเยินแล้วทุกคนค่ะเนาะสำหรับตัวนี้เขาบอกว่า Sasi All Day Fix นะคะ Translucent Setting Powder นะถ้าไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะเนาะเขาบอกว่าเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยมีความแบบละเอียดนะคะ แล้วก็ใช้สำหรับเซตรองพื้นหรือว่า cushion cushion ไม่ใช่ cushion cushion ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการเซตผิวนะให้ดูแบบ ดูมีความแบบ matte ขึ้นอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะเขาบอกว่าติดทนตลอดวันนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนสีรองพื้นอันนี้คือเป็นอะไรที่ใช้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะถ้าแบบใช้แล้วทำให้หน้าเทาหน้าลอยเม็ดเราก็รู้สึกว่าไม่โอเคก็จะเลือกใช้ไปเนาะเป็นประมาณนี้นะคะตัวนี้ไม่มี แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะทุกคนแล้วก็ไม่มีซิลิโคนเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคกับสามตัวนี้ก็คือสบายใจได้เลยนะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะทุกคนเพื่อให้การเสียเวลามาเริ่มใช้กันเลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะขอยืมพับตัวอื่นมาใช้กันก่อนนะคะเพราะว่าตัวเองอยากได้อะไรที่มันแบบค่อนข้างบางๆนะทุกคนไม่ได้อยากได้อะไรที่มันแบบ หนาๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็คืออยากจะแต่งหน้าที่มันแบบง่ายๆชิวๆคือแต่งแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้จริงนะคะเนาะเป็นประมาณนั้นนะคะอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราจะยืมพับตัวนี้ก่อนนะคะเนาะแล้วก็โอเคมา นี่เปิดนะคะเราจะดูเนื้อแป้งเนื้อแป้งเนี่ยเขาจะเป็นออกแบบเหลืองๆส้มๆทุกคนโอ้โหยายเห็นมากๆเลย นะในโทรศัพท์เราไม่มั่นใจว่าเฮ้ยน้องจะแบบเห็น detail อะไรชัดขนาดนั้นไหมนะคะด้วยความที่ว่าด้านนี้ก็คือแสงแดดด้านนี้คือแสงไฟเนาะก็คือแบบเนี้ยทุกคนโอ้โหยายเห็น คือเนื้อจริงของเขาว่าจะเป็นเนื้อที่ละเอียดแล้วก็มีความแบบนุ่มละมุนมากๆทุกคนค่ะ เห็นในเนี้ยมันอาจจะดูขาวใช่ป่ะแต่ความเป็นจริงเขาเป็นแบบเนื้อแบบโทนเหลืองๆส้มๆนะคะทุกคนค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะมา นี่แอบได้ยินเสียงรถนิดนึงนะทุกคนแถวนี้เด็กแว้นเยอะ <laughs> ล้อเล่นหยอกๆเดี๋ยวเราจะลงข้างนี้ก่อนละกันนะ นี่ เขาจะมีกลิ่นด้วยนะทุกคนแต่ไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบไม่โอเคนะเออ ตรงนี้ตัวปางเองจะซับเอานะคะเพราะว่า จะไม่ปื้ดปื้ดปื้ดนะทุกคนเพราะว่าในระหว่างวันอะ มันชอบมีปฏิกิริยากับผิวแต่ไม่ได้เกี่ยวกับแป้งตัวนี้นะคะเนาะไม่ว่าจะใช้อะไรมันก็ชอบมีปฏิกิริยาเออนะคะ เวลาเหงื่อออกอะมันจะเป็น ไม่รู้ว่าใครมีปัญหาเหมือนกันไหมเนาะเราก็เลยพยายามแบบเลือกสรรหรือว่าพยายามแบบหาแป้งมาทำการทดลองนะคะเพื่อให้แบบ เจอในสิ่งที่มันรู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันแบบดีกับผิวเราที่สุดแล้วทุกคนค่ะเนาะแต่ถามว่าเมื่อเจอที่ดีที่สุดแล้วหยุดหรือยังก็ยังนะทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบเล่นชอบลองอะไรไปเรื่อยๆทุกคนค่ะเนาะ แล้วก็มาเป็น guideline ให้กับสาวๆหลายๆคนนะคะเนาะสำหรับแบบว่าเอ้ยอยากจะแบบได้แป้งดีๆสักตัวหนึ่งไว้สำหรับในเรื่องของการเซ็ตผิวหรือว่าดูแลผิวนะคะในหมวดการที่ว่าเฮ้ยกลัวหน้ามันอะไรแบบนี้เนาะก็นั่นแหละบางคนก็คือแบบใช้รองพื้น ซี ซี บี บี คือจบแค่นั้นเลยแต่ตัวปังเองคือไม่สะดวกแบบนั้นนะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าเราเป็นคนหน้ามันเราก็เลยต้องหาตัวช่วยในเรื่องของการแบบทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเซ็ตตัวแล้วก็อยู่กับเรานะคะได้แบบยาวนานขึ้นนี่ ด้านนี้คือข้างที่ทาแล้วเฮ้ยจะบอกว่าผิวมันมีความแบบเนียนละเอียดมากทุกคนค่ะแทบไม่แตกต่างเลยนะเออเพียงแต่ข้างนี้เขาจะดูแบบเนียนดูละมุนขึ้นแต่ด้านนี้เขาก็ยังเป็นหนังหน้าอยู่นะคะทุกคนค่ะเออมาเราก็มาลองลงกันไปเลยให้ทั่วนะคะทางหน้า ตัวนี้เขาแบบ เซ็ตเครื่องสำอางได้ดีนะทุกคน เออทำให้แบบเครื่องสำอางน้องอยู่แบบติดทนนานมากขึ้นนะคะเนาะในระหว่างวัน นะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า ความมันไม่มันบนใบหน้ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่คนนั้นอ่ะใช้อ่ะเออใช้แล้วแบบ เข้าห้องแอร์ไหมทำงานในที่ห้องแอร์หรือเปล่าหรือว่าใช้แล้วอยู่กลางแจ้งไหมทำดาทำงานแบบอยู่กลางแจ้งตากแดดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าเป็นคนเหงื่อออกง่ายไหมอะไรอย่างงี้นะคะมันก็แบบหลายๆปัจจัยนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มาในรูปแบบที่มันเป็นกระปุกอะทุกคนเพราะฉะนั้นก็สะดวกต่อการพกพาแน่นอนนะคะก็สามารถพกไปเติมในระหว่างวันได้นะไม่ต้องซีเรียสเลยว่าเฮ้ยแบบ ถ้าเราไม่พกไปแล้วมันจะนู่นนี่นั่นนู่นหรือแบบพกไปได้ทุกคนเพราะว่าตัวนี้เขามาในรูปแบบกระปุกมันสะดวกต่อการพกพาอยู่แล้วนะคะหรือว่าไปต่างจังหวัดก็พกได้นะไม่ได้กินพื้นที่ในกระเป๋ามากมายทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ขวดน้องแค่เนี้ยมีความตะมุตะมินะคะปุกปิกอ่ะเออนะ อืมเป็นประมาณนั้นเราก็มองว่าโอเคเลยมันไม่ได้แบบมีความยุ่งยากอะไรแล้วก็เป็นแป้งที่เนื้อดีนะคะแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยากับตัวเอ่อรองพื้นนะคะที่เขาเคลมมาจริงๆอันนี้ดีจริงไม่จกตาน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะที่ อยากได้แป้งนะคะ ไว้ทาในระหว่างวันเนาะแล้วรู้สึกว่าผิวมันเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผิวหน้าเรามีความแบบเรียบเนียนมากขึ้น แนะนำว่าซื้อเลยตัวนี้ Sasi นะคะ เป็นสีชมพูเนาะส่วนในสีอื่นอ่ะตัวปางเองไม่กล้าการันตีให้เพราะว่ายังไม่ได้ทำการทดลองกับตัวเองก็เลยไม่สามารถพูดได้ว่าเอ้ยเออน้องดีทุกสีไม่ใช่นะคะสำหรับตัวปางเองลองสีนี้ปางเองก็บอกเลยว่าเออสีเนี้ยแหลมและแจ่มมากนะคะ ดีมากเลย หรือว่าแบบว่าแต่งหน้าแบบ ทั่วไปแบบน้องๆนักศึกษาเนาะก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าบางเบาดีด้วยนะคะ ไม่หนักผิวด้วยนะคะเนาะเพราะว่าเราลงรองพื้นอะเราก็ยังอยากจะได้อะไรที่มันแบบเบาสบายผิวเลยใช่ปะ เพราะฉะนั้นอะตัวแป้งฝุ่นเองเราก็ยังอยากให้เบาเหมือนกันนะคะเนาะไม่ใช่ลงทับท่าไฟในระหว่างวันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันหนักหน้ามันแบบหน้าเหมือนสังขยา มันแบบยืดยาดไปหมดก็ไม่ใช่ไม่โอเคเนาะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบบางๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องการการปกปิดผิวขนาดนั้น โดยเฉพาะผิวช่วงเนี้ยเราต้องยอมรับเลยว่า อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ แต่แค่สังเกตนะคะว่าเฮ้ยผิวมันดีขึ้น คือในโหมดของผิวมันรู้สึกว่ามันอิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับตัวเองกินน้ำวันละสองลิตรด้วยจริงๆสองลิตรกว่าด้วยดิเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมันก็เลยทำให้เกินสองลิตรกว่า ซึ่งปกติแล้วตัวบางเองกินน้ำก็คือหนึ่งขวดเล็กอะทุกคนขวดละหกบาทเจ็ดบาทเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนิดเดียวเท่านั้น คือกินแค่นิดเดียวนะ ไม่ใช่หมดขวดนะณต่อวัน ซึ่งเราก็รู้ว่ามันไม่ค่อยโอเคกับร่างกายเลยนะคะ ไม่ดีเลยอะทุกคนค่ะเนาะ นี่ กริบ เห็นไหมแต่ช่วงนี้กินน้ำเยอะผิวมันก็เลยโอเคดีขึ้นนะคะ แต่ยังหมดของสิวว่ามีบ้างปะปลายในบอกสิวผดอะไรพวกนี้นะแต่สิวอักเสบไม่มีนะจ๊ะนี่ เนียนเรียบกริบเลยทุกคนคือแบบดีจริงๆ อยากให้ไปลองนะคะ ใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์เข้ามากันนิดนึงนะคะ เป็นการบอกต่อนะคะ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสาวด้วยกันเนาะที่เข้ามาดูด้านหลังว่าเออเราเป็นอีกหนึ่งเสียงนะยืนยันว่าเออน้องใช้ดีจริงอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเองเนี่ยยืนยันหนึ่งเสียงแล้วว่าดีจริงแน่นอนนะคะเนาะอ่าโอเคนี่ หน้าแบบ ลื่นละมุนมากเลยทุกคน เออ ดี เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแต่งตาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันต่อค่ะ ทุกคนค่ะตัวปังเองนะคะ ก็ไปแต่งหน้านะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็เป็นลุคที่แต่งอยู่บ้านเรียบๆง่ายๆนะคะเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็กลับมาสรุปให้ฟังนะคะสำหรับแป้งตัวนี้นะคะของ Sasi นั่นเองนะคะเนาะจะบอกว่าเป็นอะไรที่ใช้เราชอบเนาะซึ่งตรงคอนเซปต์ตามที่เขาเคลมมานะทุกคนเขาบอกว่าช่วยเรื่องของการเบลอรูขุมขนใช่ไหมจะบอกว่ารูขุมขนเนี่ยแทบไม่เห็นอะไรเลยทุกคนค่ะเป็นการเบลอที่แบบเรียบเนียนกริบแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมันมีความแบบ smooth นะคะ matte คือผิวสวยอะทุกคนค่ะเนาะจะเป็นบอกว่าเป็นแป้งกระปุกที่เกินคาดมากๆนะคะ ไม่มารีวิวไม่ได้แล้วนะคะเผื่อใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะได้แป้งนะคะสำหรับพกพาไปเติมในระหว่างวันนะคะเนาะแล้วก็เติมเต็มความมั่นใจให้กับผิวนะให้มันมีความแบบ คงความเรียบเนียนนะคะ เหมือนตอนเช้าที่เราแต่งออกมาเนาะก็แนะนำเลยตัวนี้ดีจริงไม่จกตานะจ๊ะได้ผิวที่สวยนะแล้วก็ดีด้วยแล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะหนึ่งกระปุกเนาะมีขายที่เซเว่นนะคะ ทุกสาขาเลยก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูเนาะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มากันแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เพื่อเป็นการแบบบอกต่อแล้วกันเนาะว่าเออเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แล้วรู้สึกว่า happy แล้วก็เอามาใช้ให้ทุกคนที่ดูกันนะคะ เพื่อที่จะเห็นว่าเฮ้ยผลที่ออกมามันเป็นประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยที่ได้ลองใช้เนี่ยก็คงจะชอบน้องเหมือนกันนั่นเองนะคะเนาะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเนาะในเมื่อก็ดูตั้งแต่ต้นยันจบคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะคลิกไลค์กันนิดหนึ่งนะคะเนาะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กันแบบทำคลิปมันมีแบบต่อเนื่องแล้วก็มาแบบเรื่อยๆเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย